ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน ในค่ำคืนนี้ก็มาอยู่กับ horrortale หลอนซะจริงนะ จักรวาลที่รวบรวมเหล่าตัวร้าย หรือตัวละครที่เป็นฆาตกรใน Undertale Universe เข้ามาไว้รวมกันนะ ก็จะเป็นยังไง ในเรื่องในคดีต่อมาในวันนี้ เกิดมาจากฝันร้ายที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมนั้นคิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ การรวมกันของคดีที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก creepypasta ก็จะเป็นยังไง มาฟังกันเลยดีกว่า ในค่ำคืนหนึ่ง หลายๆคนต่างก็มีช่วงเวลาที่แตกต่างกันไป บางคนนั้นใช้ชีวิตในยามค่ำคืน บางคนก็อยู่กับช่วงเวลาในตอนกลางคืนมากเกินไปจนแบบเปลี่ยนการใช้ชีวิตไปแบบสิ้นเชิง มนุษย์มนุษย์กลางคืนก็มีบางส่วน และบางส่วนต่างก็ชอบเดินเล่นตอนกลางคืน บางส่วนก็ชอบทำอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ในยามค่ำคืนนั่นแหละ สำหรับในคำวันนี้ เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีวันปิดได้ และการวิ่งหนีรอยยิ้มที่ไม่มีวันหายไป สวัสดีเหล่าคนดู ผมเป็นเพียงแค่คนที่ชอบใช้ชีวิตยามค่ำคืนตามปกติ ผมมักจะมีปัญหากับเพื่อนๆข้างห้อง เพราะเพื่อนของผมนั้นมักจะบอกให้ผมนั้นอยู่อย่างเงียบๆในห้องในตอนกลางคืน แต่ทำไงได้ล่ะ ผมเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตในยามค่ำคืน ผมก็มักจะเดินเล่นอยู่ในเมืองกันไปตามปกติ ค่ำคืนนั้น ผมก็แค่เดินเล่นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ผมเดินผ่านตามทางเดิน หลังจากออกมาจากคอนโด ผมนั้นเดินไปที่สถานีตำรวจจนถึงร้านสะดวกซื้อ ที่ห่างกันไม่มากเท่าไหร่ ผมซื้อของและเดินเล่นแถวนั้นอีกนิดอีกเล็กน้อย และคิดถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในยามค่ำคืน ผมทำแบบนี้เดินแบบนี้ตลอด จนผมนั้นไม่กลัวอะไรในยามค่ำคืนเลย ก่อนที่ผมนั้นกำลังจะเดินกลับ ผมเห็นบางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาดอยู่ด้านหน้าผม กองขยะที่มีการทิ้งอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เหล่านั้นถูกทิ้งเอาไว้ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ เครื่องคอมเหล่านั้นเป็นเครื่องคอมเก่า เป็นจอแก้ว แต่กลับมีภาพอยู่ภายในจอ เป็นภาพหน้าจอเหมือนตอนที่ทีวีมันเอ่อไม่มีสัญญาณละมั้ง หน้าจอนั้นมีแต่เสียงซา ซา ซา มีตัวหนังสือ error เด้งขึ้นมาเต็มไปหมด ผมนั้นไม่เข้าใจคอมพิวเตอร์พวกนั้นทั้งที่มันไม่ได้เสียบปลั๊ก ผมสังหรณ์ใจแปลกๆ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรและรีบเดินทางกลับคอนโด เพราะว่าการที่เจอกองขยะที่เต็มไปด้วยคอมพิวเตอร์ที่เปิดเองนั้น มันแปลกประหลาดเหลือเกิน แทนที่มันจะปิดแต่มันกลับเปิดเอาไว้ ผมเห็นคนที่เอามาทิ้ง และก็เดินไปถามคนคนนั้นว่า คุณเอามาทิ้ง แล้วทำไมคอมพิวเตอร์ถึงเปิดอยู่ล่ะ คนที่เอามาทิ้งเขาเล่าเรื่องที่สุดแสนจะแปลกประหลาดให้ผมฟัง การที่เขานั้นเอาคอมพิวเตอร์ที่ปิดไม่ได้มาทิ้งก็เพราะเขานั้นพบว่าเครื่องคอมพิวเตอร์นี้มีบางสิ่งบางอย่างสิงอยู่ภายในคอมพิวเตอร์ ผมก็หัวเราะเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ไอ้ที่คอมพิวเตอร์เปิดเองได้นี้ ผมก็รู้สึกแปลกๆ ผมก็ไม่คิดอะไร แต่ก็เดินทางต่อไปหลังจากที่ได้เจอกับคนที่ทิ้งคอมพิวเตอร์นี้แล้ว กองขยะคอมพิวเตอร์นั้นอยู่ใกล้ๆกับสถานีตำรวจ บ้านของคนที่เอามาทิ้ง เขานั้นบอกว่าเขานั้นอยู่ด้านหลังสถานี ผมก็แค่เดินตรงไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงคอนโดของผม มีรถสวนทางมาเล็กน้อย ผมนั้นเยอะเดินอยู่ข้างล่างทางด่วนที่เต็มไปด้วยรถ และก็ถนนหนทาง ผมนั้นเดินไปเรื่อยๆ และข้างๆทางก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่สุดแสนจะเงียบเหงา และก็นะ มันเป็นคืนที่เงียบสงบ ไม่มีอะไรเลย แต่ตลอดทางที่ผมเดิน ผมนั้นสังเกตเห็นใครบางคนเดินอยู่ระหว่างทางที่ผมนั้นกำลังเดินกลับ ผมนั้นเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่อีกฟากหนึ่งของถนน ชายคนนั้นมีลักษณะที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาด ลักษณะของเขานั้นไม่มีหนังศีรษะ หรือพูดง่ายๆใบหน้าของเขาไม่มีกระดูก แต่กลับเต็มไปด้วยสิ่งที่สุดแสนจะแปลกประหลาด ตัวหนังสือที่บินออกมาจากคอมพิวเตอร์ พูดง่ายๆ ไอ้พวกตัวหนังสือ error ที่มักจะโผล่ขึ้นมาในคอมพิวเตอร์ในแบบ error แทนที่มันจะปรากฏอยู่แต่ในจอคอม แต่มันกลับโผล่ขึ้นมาในโลกจริง ตัวหนังสือเหล่านั้นค่อยๆเรียงตัวเรียงตัวกัน กลายเป็นใบหน้าที่สุดแสนจะแปลกประหลาด มันยิ้มมาหาผมและดวงตามันมองขึ้นฟ้า ผมเห็นดังนั้น พบว่าเจ้านั่นมันไม่ใช่มนุษย์แล้ว มันคือตัวประหลาด ผมพยายามวิ่ง หลังจากที่ผมนั้นวิ่งออกไป มันก็วิ่งตามผมมา ผมรู้สึกแปลกใจกับสิ่งที่มันทำ มันทำมันวิ่งอย่างด้วยความเร็วที่ผมนั้นรู้สึกว่ามันวิ่งเร็วเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะวิ่งได้ ผมวิ่งสุดชีวิตและเดินข้ามถนน พร้อมกับวิ่งต่อ หลังจากนั้น ผมก็หันไปมองที่มัน ผมนั้นสังเกตสิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ มันนั้นพยายามที่จะข้ามถนนมาด้วยท่าทางที่ว่ามันวาร์ปจากจุดหนึ่งมาอีกจุดหนึ่ง ผมนั้นทำอึ้งกับสิ่งที่เห็นจนกระทั่งผมนั้นรู้สึกเหนื่อยและหยุดเดินพัก หยุดพักไปสักแป๊บ แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือชายคนนั้นก็หยุดตาม มันหยุดทำไม นี่มันคิดจะเล่นตลกอะไร ผมนั้นพยายามที่จะอยู่อยู่เฉยๆ และพยายามที่จะไม่วิ่ง เพราะจนกว่ามันจะออกวิ่งอีกครั้ง ผมก็ต้องเก็บแรงเอาไว้ จู่ๆมันก็เดินหันหลังและเดินถอยไป มันวาร์ปไปจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง ผมเห็นว่ามันกำลังหายไปจากสายตาผมแล้ว ก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อย และผมพยายามที่จะเดินต่อแต่กลับสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ใบหน้าของมันค่อยๆเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่มัน teleport ตัวเองจากจุดหนึ่งมาอีกจุดหนึ่ง โดยระยะทางที่สั้น มันค่อยๆเข้ามาโดยที่มันไม่ต้องการจะเดิน ผมวิ่งสุดชีวิตเลย โกยเถอะโยมนะตอนนั้น หะผมวิ่งไปในพื้นที่ที่มีรถสัญจรกันมาอยู่บ้าง ผมวิ่งแล้ววิ่ง ผมนั้นขึ้นบันไดที่เชื่อมต่อระหว่างถนนกับทางเดิน บันไดนั้นเป็นบันไดที่เชื่อมต่อกับถนนที่มีรถสัญจรเยอะมาก ผมนั้นก็ขึ้นไปและวิ่งต่อ วิ่งโดยไม่คิดชีวิตว่าเจ้าหมอนั่นคือตัวอะไร และมันคือใครกันแน่ ผมนั้นวิ่งจนมาถึงโรงแรมห้องพักของผม ผมนั้นรู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น รอยยิ้ม ฟันสีเหลืองนั่น ใบหน้าสีดำ รูปร่างเหมือนโครงกระดูก แต่ตัวมันกลับเต็มไปด้วยตัวหนังสือ error ที่หลุดมาจากคอมพิวเตอร์ นี่มันสิ่งมีชีวิตโลกไหนกันแน่ ก็น่าแปลกใจเหลือเกิน ระหว่างทางกลับ ผมมองไปที่ด้านบนของคอนโดผม ผมพบมันยืนอยู่กลางอากาศ หรือไม่ก็ มันโหนตัวอยู่ด้านบน ชายคนนั้นยืนมองผมอยู่กลางอากาศ ผมสังเกตว่ามือของมันนั้นมีเส้นด้ายสีน้ำเงิน พันอยู่ที่ราวรั้วหรือตามระเบียงของบ้านแต่ละห้อง หรือห้องนั่นแหละ มันยืนและมองมาที่ผม มันต้องการอะไร นี่มันหลอกผม มันจะหลอกผมไปถึงไหนกันแน่ ผมแทบจะสะดุ้งหลังจากที่เห็นมันมาอยู่ตรงหน้าแล้ว สิ่งที่มันพูดกลับมา ก็คือ แกมันซวยจริงๆที่มาเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น หลังจากที่มันพูดจบ ผมก็หมดสติไปทันที ผมฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง คุณหมอได้บอกผมว่าอาการผมนั้นก็เพียงแค่หมดสติไปก็เท่านั้นเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่าตอนที่ผมหมดสติไปนั้นจะไม่มีแผลอะไร เพราะผมนั้นได้รับบาดเจ็บทางศีรษะตอนที่ผมนั้นหมดสติและหัวฟาดพื้นไปก็เท่านั้นเอง คุณหมอบอกว่าแผลนั้นไม่ได้ร้ายแรงอะไร คุณสามารถออกโรงพยาบาลได้เลยในตอนนี้ก็ได้ ผมได้ยินดังนั้นก็รู้สึกโล่งใจ แต่สิ่งที่ผมนั้นรู้สึกแปลกใจก็คือ สิ่งที่มันพูด ผมนั้นไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรเห็น มันคืออะไรกันแน่ ผมรู้สึกแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ก็นะ ใบหน้าและรอยยิ้มมันยังติดตาของผมอยู่ ผมนั้นพยายามที่จะลืมมันไป แต่มันก็ลืมไม่ลง ผมนั้นวิ่งไปที่กองขยะที่เต็มไปด้วยคอมพิวเตอร์ที่ปิดไม่ได้ ในเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ผมเจอคนที่ทิ้งคอมพิวเตอร์พวกนี้ ในตอนเช้าผมเองก็เจอเขาเป็นรอบที่สอง ชายคนนั้นบอกกับผมว่า คุณไปเจอสิ่งที่ไม่ควรเจอสินะ ผมตอบใช่ แล้วการที่คุณทิ้งคอมพิวเตอร์พวกนี้เอาไว้ที่กองขยะนี้ มันเป็นเพราะอะไร คุณเจออะไรมาทำให้คุณต้องทิ้งคอมพิวเตอร์พวกนี้ คนที่เป็นเจ้าของคอมพิวเตอร์เหล่านี้และเป็นคนทิ้งก็ตอบว่า ก็เพราะคอมพิวเตอร์พวกนี้ เป็นประตูเชื่อมโยงกับเหล่าปีศาจยังไงล่ะ ผมได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกแปลกใจที่ว่าไอ้ปีศาจที่ผมเจอนั้น มันใช่ปีศาจเหรอ หรือมันคือมนุษย์ที่วิปริตกันแน่ จู่ๆคนที่เป็นเจ้าของก็มีท่าทางเปลี่ยนไป ชายคนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงทางใบหน้า ชายคนนั้นค่อยๆมีตัวหนังสือ error ลอยออกมาจากร่างกายของเขา ตัวเขาค่อยๆจางและเปลี่ยนกลายเป็นเหมือนภาพในคอมพิวเตอร์ เขากลายเป็นไอ้ฆาตกรโรคจิต หรือเจ้าหมอนั่นที่ผมเจอเมื่อคืน เจ้าหมอนั่นเป็นโจรโรคจิต หรือคนโรคจิตที่เดินตามผมมาเมื่อคืนนี่นะ ผมเห็นดังนั้นจึงวิ่งสุดชีวิตอีกครั้ง แต่กลับคราวนี้ผมหนีไปไหนไม่ได้ ผมถูกเส้นด้ายปริศนามัดตัวเองเอาไว้ เส้นด้ายพวกนี้มันหนายิ่งกว่าลวด เส้นด้ายพวกนี้นั้นมัดผมเอาไว้ และผมนั้นเห็นบางสิ่งบางอย่างลอยมาจากหน้าอกของผม นั่นก็คือหัวใจ มันถูกเส้นด้ายพวกนั้นพันเอาไว้ เจ้าสิ่งมีชีวิตนั่น หรือฆาตกรโรคจิต หรือยังไงก็ช่าง แต่มันคือคนบ้า คือคนวิปริต เจ้าหมอนั่นมองมาที่ผมและยิ้มให้ผมนั้นรู้สึกหวาดกลัวอีกครั้ง ก่อนที่มันบอกว่า นี่คือวาระสุดท้าย แกมาเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นรอบที่สอง ถ้าหากว่าให้แกมีชีวิตรอดไปแล้วก็ มันคือการเปิดโปงว่า มีพวกเราอยู่ในโลก ตายไปซะ ก็นะ จบไปแล้ว แรงบันดาลใจและคดีที่ทำเรื่องราวของ Error Sans ในตอนนี้ก็คือ The Smile Man ก็นะ The Smile Man เป็นเรื่องที่ผมนั้นไปฟังมาหลายที่ ผมไม่รู้ว่ามันเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งกันแน่ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ไอ้เรื่อง Smile Man นี่มีการสอนให้คนเรานั้นรู้ว่าตอนกลางคืนนั้นมันอันตราย ไม่ว่าจะต่างประเทศหรือประเทศไทย ถ้าคุณเดินอยู่ในทางเปลี่ยวๆในตอนกลางคืน ผมแนะนำเลยว่าอยู่ในบ้านจะดีกว่า ถึงแม้คนนั้นจะเป็นคนที่ชอบชีชอบใช้ชีวิตในตอนกลางคืนก็ตาม แต่ผมแนะนำอย่าเดินเล่นในตอนกลางคืนเป็นอันขาด เพราะคุณอาจจะเจอกับสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า Smile Man นั่นก็คือฆาตกรโรคจิต หรือพวกคนบ้า หรือพวกคนที่เป็นโจร เพราะถ้าคุณถูกหลอก มันก็คือการหลอกให้คุณนั้นต้องวิ่งก็เท่านั้น แต่ถ้าคุณนั้นเจอกับฆาตกร ชีวิตคุณจะไม่มีวันคืนกลับมาอีกเลย สำหรับคืนนี้ ผมก็เล่าด้วยอาการสยองขวัญของตัวเองนั่นแหละ มันเป็นฝันร้าย ที่ว่าคอมพิวเตอร์นั้นปิดไม่ได้ มันคือฝันร้ายที่ผมเคยเจอ และสมายแมนก็ทำให้ผมนั้นขนลุกด้วยเช่นกัน มันเป็นเรื่องสยองขวัญที่ชวนให้ผมนั้น กลัวได้ขนาดนี้เลยหรือ จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play โคตรหลอนเลยตอนนี้กูแม่งหลอนมาก